ยายคำจัดหัวหมูหมูหัวหมูทั้งหัวเลยครับแค่กำเนี่ยตบโป๊ะโป๊ะโป๊ะดึงหัวขึ้นนี่เลยครับ
นั่น แล้วอ่ะ
ซอยเป็น
ผมขอบืนบือไปย่างได้ก่อนนี่ยาย
ได้กะ
ต้องผัดให้หอมๆก่อนนะครับ ใส่น้อยกับแสบน้อยใส่หลายกับแสบหลายใส่มดสองแสบ อันนี้คือจอเนื้อหมูนะครับนี่สีมันแกงฮังเลนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้ว
น่ากะ
วันนี้มีเมนูเด็ดครับสวัสดีแสฮาด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมันหนักเนาะ
วันนี้ ยายจะจัดเมนูอย่างหู้เนอะไปวันพระ
โอ้โหวันนี้
ไปวัด
ยายคำจัดหัวหมูหมูหัวหมูทั้งหัวเลยครับ
นะเลย ไปเถอะ
โอ้ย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 
ลุงพูนหาที่ถ่ายรูปไม่นะเกี่ยว
อ่า อ๋อก็วันนี้เดี๋ยวเราจะจัดรังสรรค์เมนูกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำบุญที่วัดนะครับยายคำจัดหัวหมูเป็นหัวเลยครับนะ จะเป็นเมนูอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมนะตอนนี้ยายจะทำเมนูอย่างครับวันนี้เอาไปวัด
เวลาละ ยายบาดจะจอ
จอนะครับ
จอจอตีนหมู
ท่านผู้ชมเคยกินไหมครับ
จอตีนหมู
จอเนื้อหมูอ่ะดูดูหัวมันเนอะ
อืมนะ
ดูหัวใหญ่มาก
จอใส่มันอาลู
อ่ามาเดี๋ยวผมจะแล่หัวหมูครับ
นี่
ใช้วิทยายุทธในการ
เขาจะใส่มัน
แล่ครับ ทำแป๊บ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 เดี๋ยวเรียบร้อยเลย
นี่ว่ะขี้โม้เลย
เนี่ยเลาะเอาหน้ากากมันเนี่ย
อืม
นี่เนาะ
แป๊บเนี่ย
อืม
ได้อยู่
อืม
แค่มาถึงนาทีครับออกเลยเนี่ย
เอา
โม้กันนะ
ขี้โม้เลยนะ
นี่โมขนาดวะฮะ
กว่าจะแกะได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ใช่คนขายหมูเนาะอาจจะแกะยากหน่อยนะครับ
กว่าจะแกะได้ใช้เวลาเป็นสาวนาทีพวกอะ
ก็เดี๋ยว ครับประมาณยี่สิบนาทีครับผมในการแกะหัวมันจะยากตรงบริเวณเนี่ยครับหน้าผากมันนี่แหละเนาะ
อืมนั่นน่ะ
เราเราก็สามารถแสดงมายากลได้แล้วครับ
แล้วยังไงต่อ
เอาเลย
แค่กำเนี่ยตบโป๊ะโป๊ะโป๊ะดึงหัวขึ้นนี่เลยครับนี่
นั่น แล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
อันนี้กระถากระถา
ตบมือหน่อยอ่ะ
เอากระถาที่ไหนมานี่
เก่งครับท่านผู้ชมเวลาเลาะหนังหมูอะ
มันต้องใช้มีดเลยแหละ
หน้าผากเนี่ยมันมันจะยากตรงหน้าผากเวลาเนี่ยตบตบตบ
อ่ะโต๊ะโต๊ะเหี่ยหน่อยแล้วก็โยกขึ้นเลย
แล้วก็ บี้ยกขึ้นนี่เลย
เอา
แต่เมนูนี้ในส่วนใหญ่เปิ้นจะเอาสามจานย่ำที่ขยาย
สามจานหรือว่ากระดูกเนาะเพราะว่า
นี่แหละตรงเนี้ยมันสามชั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยครับอันนี้ครับ
อันนี้มันจะเป็นหนังหมูแล้วเขาจะเอา
อันนี้ครับ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอันจอใส่ มันอะลูหอมแขกหอมขาวหอมอะไรอย่างเงี้ยกระเทียมเนี่ยเนาะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องกันก่อนครับแล้วก็
พอแล้วแต่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายายจะใส่อย่างเข้าไปห้องครับ เอายาย ใช้วิชามันจับออก
ชามานกับข้างเดียวก็ได้ละนี่ข้างซ้ายแหมก่อนนี้
เมาเล่นกันครับท่านผู้ชม
เราเล่นกันแต่
แล้วล่ะมันได้ไปวัด่แล้ววะมันโถ
นี เออหัวหมู ส่วนหูเนี่ยเอาไปทำเป็นผ้าเป็นต้มยำได้เนาะยายเนาะ
จ้ะ อันนี้เราจะซอยเป็น
ผมขอบืนบือไปย่างได้ก่อนนะยาย
ได้กะ
รู้จักไหมครับบืนบือบืนบือก็คือส่วนจมูกมันตรงนี้นะครับ เห็นปะ
โอ้มีดนี่ค่อยคมเฮ้ยมักจีนเฮ้ยมีดนี่มักกะอัน
ตะกี้อะมีดมีดแถมอันกะยาย
เดี๋ยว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  นี่ทำอันใหญ่
อันนี้มันของ
อืม
อ่ะ
หาง
อีกาหันก็
อืมอันนี้ได้ชอบกินจีนอยู่
ชอบกินจีน
อืมอันเทียนตะกี้เนี่ยมันมักผัก
ใครไปโคตรฝนเลยยาย
<laughs> ยายไปโฝนมาแล้วนะมันคม
แสดงว่ายายผมก็มักจีนไงยายมักผัก
อืมแล้วก็ยายมักผักเอาพริกอย่างมันเนี่ย
โอ้ยายจะเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ
ชิ้นใหญ่ๆอย่างอี้เลยเนาะถ้าชิ้นน้อยนะเขาจอนะมันจะเละด่ะ
จริงๆหน้ากากหมูนะครับท่านผู้ชมเอาไปหั่นนะสุดยอดครับ
แม่นแล้ว
มันกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในตรงนี้ยำก็ได้เนาะหรือว่าพล่าหัวหมูก็ได้ครับ
มายาย เมนูนี้นะลุงพูน
แม่นละ
ครับ
จะได้กินก็วันพระตอนน่ะ
อืม
ยายคำจะชอบทำไปไปไหว้พระก่อน ไปวัดก่อน
อ๋อ ครับ
แม่นละ
เมนูนี้ส่วนใหญ่เป็นจะทำไปวัดกันเนาะ
บางคนก็
ตะโกนนะคนตะโกนนะ
ทำ
ครับ
มันเป็นไอ้ถ้าทำเป็นหม้อน้อยๆอีมัน
มันแบบพอทำเนาะยายเนาะ
มันบอกปอเนี่ยคือ
มันคล้ายๆแกงฮังเลครับท่านผู้ชม
แม่นถ้าถ้าถ้ายากก็ต้องหม้อใหญ่เลย
ครับแกงฮังเลก็เหมือนกันเนาะเวลาถ้าทำก็ต้องใหญ่ๆ
หม้อใหญ่นี่ หม้อใหญ่นี่งานแต่งงานกางานขึ้นบ้านใหม่กา
อ๋ออ๋อ อ่าอ่า
ครับ
หรือว่าเราทำบุญไปวัดหมู่เนี่ยเนาะ
ครับ
จะเอาหม้อใหญ่ๆมันจะทำหม้อใหญ่ๆไปเลยถ้ามันถ้วยน้อยหมออีโกนไปโกนมามันก็ค้างโกนหม้อไปเหี่ย
เนี่ย
อืมเนี่ยส่วน
จะได้กินกำก่อนอ่ะ
ส่วนเนี่ยถ้าเอาไปย่างอะสุดยอดเลยยายนี่นะ
นี่กะ
อ๋อใจอันนี้ก็แม่นเนาะ
<laughs> มาใจยังไง
แต่ผมมามักกันเนี่ยผู้ดังมันเนี่ย
กะเอามากกะ
บางคนชอบชอบครับ
อ๋อ
ชอบที่มันกรุบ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 นี่นะ
อ๋อ
อ๋อมีกระดูกอีกอะ
แต่ผมไม่ชอบ
มีกระดูก
ระวังมือด้วยระวังมือเลยยาย
มีกระดูกอ่อนครับ
โอ้มือไผ่เข้าไปนิ้วอีเนาะ
<laughs> เอาเอาเอาแต่เนื้อครับเบาเบานิ้ว
บอกเอานิ้วกะ
เลือดก็เมาแล้ว
อันนี้อืม
<laughs> เลือดเปิ้ลหัวใจครับเมนูนี้ใหญ่
เพื่อจะใจกันนิ้วอันใจกันอันหนังหมูอย่างเดียวเนาะ
เอาเนี่ยเมนูนี้เสี่ยงแหละลุงพูนมันต้องเอาไปย่างไว้เยอะแล้ว
อืม ครับ มาย่างเขาเปิดมาต้มส้ม <laughs>
<laughs>
นี่ครับแล้วก็จะหั่นหมู
เอาไปวัดก่อนเปิ้ลมาแบ่ง
อ๋อ
ซื้อมาตึงหัวยายคำจะเนี่ยไปวัดก่อนเปิ้ลจะมาแบ่งไว้
อ๋อ กะทิห่อหนึ่งเปิ้ลยังกะลัดสองอันเนาะ
ปะ
อันกะลัดสองอันนั้นมัน
ป่าท่า
มันมีฮันตีเนาะ
กล้วยเกือบสดป่ะ
กะลัด
รอดอ่ะ
กะลัดไว้หั่นสองอันก่อนเนาะอันกะลัดสองอันนี่
เดี๋ยวหูนี่ต้องทำความสะอาดก่อนครับ
สุขาวถ้าคุณสุขาวจะไปว่าอันกะลัดสองอันไว้หั่นเด้ออี
อันเก่าหูไว้ให้ลุงพูนเอาล่ะ
เมียไม่ได้บุญเลยยาย
เออ
เออเนาะว่าไปเลยนะแต่
ไปเลยครับผม
เอาจินลายแล้วเนาะ
ส่วนอันนี้เอาไปทำนึ่งทำอย่างก็ได้ครับมัน
นึ่งกับน้ำจิ้มเนาะ
ถ้าเอาดูอี้มันจะน่ากลัวไปหน่อยเนาะเรามาโฟกัสที่เพจดีกว่าไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่เนาะ
อันนี้
นะครับ ยายก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะโป๊กเป็นกุ้มใหญ่ๆแบบนี้แหละครับแล้วก็เอาไป
น่ะ กุ้งใหญ่ๆแล้วเขาเอา
เดี๋ยวขั้นตอนในการทำเดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบนะครับ
เจ้า
ก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงของมันก่อนเนาะ อ่าสิ่งที่ยายจะใส่เข้าไปนะครับก็จะมีนี่เลยมันอลูนะครับหรือว่ามันฝรั่งนะครับแล้วก็จะมีบะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนะครับแล้วก็จะมีขมิ้นนะครับ หอมแดง หัวข่านะครับข่าใช้เป็นข่าอ่อนก็ได้ข่าแก่ก็ได้เนาะยายเนาะ
เจ้า
ครับแล้วก็จะมี
ถ้าขาอ่อนมันจะอร่อยกว่าเนาะ
มันก็ล้ำอยู่แล้วอย่างที่อ่อนๆดึงล้ำ แล้วก็อันนี้ครับผม
ก่อนที่มันจะแก่มันก็ต้องอ่อนมาก่อนนะลุงพูน
กระเทียม ครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับ ตะไคร้นะครับเกือบจะอู้บ่ถูกแล้วครับเดี๋ยวว่าใบบอกขูดติ๊กๆยายบ่ใส่
อืม มีดนั่นแหลมดีแต่มีดนั่นแหลมดีแต่เวลากินขาอ่อนนะนะ
ฮะ
อืม
มาตั้งนี่นะ
คมอ่ะเนาะ
อืมนั่นนะ
<laughs> ป้าอันบอกอู้นักอู้หลายแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำ เนื้อหมูจอของยายเลยนะครับ
จอ
ว่าจะทำแบบไหนนะครับผมจอหนังหมูเนาะยายเนาะ
จอหนังหมูหรือว่า หรือว่าหน้ากากหมู
ถึงเวลาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วครับยายวันนี้
นี่เปลี่ยนมายะหลังห้องครัว
<laughs> ถ้าเราไปทำข้างในมันร้อนนะครับเพราะว่าเตาทั้งเตาทั้งหม้อครับใหญ่กว่ายายกันนะ
อ่ะ เขาจะได้คั่วเมินอยู่เนาะตั้งเมินอยู่เนาะหม้อมันเนาะ
ครับ
อ่อนแล้วเขาเจียวกระเทียมเข้าหอมๆก่อนเนาะ
เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ
อืม
อยากกินลาบเลยครับ
เอาชีสมาเลยไม่ละ
อ๋อ
ไฟมันเข้าแห้งไป
ไฟแห้งครับ
อืมไฟมันเข้าแห้งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้เอาหอมแดงครับ ใส่ลงไปเลย
ก่อนเนาะมันหนักเนาะ
ครับ เออได้ละยาย อ่า ยายยิ้มหน่อยยาย
ไฟมันเข้าตาควันมันเข้าตาจากนั้นยายก็จะใส่ก็ค่อยใส่ไปเพราะมันไอ้อย่างก็มันหนักเดี๋ยวมันจะปีนไปได้
อ๋อ ครับ คือเอากระเทียมกับหอมแดงเนี่ยลงไปพัดเลยเนาะยายเนาะ
ผัดหอมๆก่อนเนาะ
พัดกับหนังหมูของเรานี่แหละครับ อืม
ผัดหอมๆแล้วเขาก็ใส่หมูหนังหมูหรือว่าหมูสามชั้นอะไรอย่างก็ได้ที่
ครับ
เขาถนัดใส่ที่เขาชอบเนาะ
เพื่อที่จะให้น้ำมันหนังหมูนี่มันออกเนาะยายเนาะ
เห็นละถ้าเขาเขาพัดอันนี้ลงให้หอมสักกำเดี๋ยวเขาก็เอาเครื่องมันลง
ครับ ต้องผัดให้หอมๆก่อนนะครับ จอเนื้อหมูนี่เป็นเมนูที่ใจเย็นนะครับต้องใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้กินนะครับ
นี่เขาก็เอาเครื่องลงเลยทีนี้
พอหมูเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็เอา เครื่องนี้ครับตะไคร้นะครับ
เอาลงทุกอย่างเลยเนาะ
กระเทียม
เว้นหมกส้มเนาะ
ข่าครับ ลงไปก่อนเครื่องที่เป็นสมุนไพรเนาะยายเนาะ
เอาหมูนี่ลงก่อนเดี๋ยวเขายุด นะเอายุดหมกส้มไว้ก่อน
ครับ ก็จะมีหอมหอมแดงหอมแดงนี่ใส่เยอะหน่อยครับ
หอมขาวหอมแดงนี่ใส่เยอะเนาะ
เยอะถึงเยอะมากครับผม นักขนาดครับ
อย่างละประมาณเกิ่งกิโลวะเนาะ
เขาว่าหัวหมูหนึ่งหัวครับหน้ากากหมูหนึ่งหน้ากากครับ
อ่า ถ้าซื้อเอาอ่าขมิ้นใส่ลงไปเลย
นี่กับใส่ขมิ้นเลยครับขมิ้นนี่เป็นขมิ้นผงนะครับ
อ่าใส่ลงไปเลยเออเนี่ย
กล้องอาจจะสั่นไปหน่อยครับ <laughs> คนละไม้คนละมือครับผม
อันนี้เราเนี่ย
โอ้สีสัน
หม้อใหญ่เนาะ
สีสันนี่แบบ เหลืองรามแซมเชนครับ จากนี้ก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมนูนี้ใช้กำลังเหมือนกันเนาะยายเนาะ
แม่นละ
ดูจากหม้อกับยายครับเป็นไงบ้างโอ
ตอนนี้เราก็ใส่มะเขือส้มลงไปเนาะ
้ ครับจากนี้เอามะเขือเทศหรือว่ามะเขือส้มนะครับลงไปเลย ใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ
มันอลูนี่ถ้าคนไหนมักก็ใส่ถ้ามาใส่ก็ได้เนี่ยแต่น้องน้ำมักมันอลูยายก็เลยใส่ให้น้องน้ำตาก็ชอบกินเหมือนกันมันนี่นะ
อ๋อครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ
นะ
ครับหรือว่าบางท่านอาจจะ ทำแปลกกว่านี้คือเอาเม็ดถั่วหรือว่าเอาเป็นเป็นอย่างม่วงหิมพานต์นะครับใส่เข้าไปก็อร่อยไปอีกแบบครับผมมันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆมัสมั่นไปเรื่อยๆแล้วถ้าใส่ผงกะหรี่เข้าไปก็เป็นมัสมั่นแล้วเนาะ
ใส่ไปหลาย ใส่เครื่องไปเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวมันก็ เปลี่ยนไปแหมอย่างแล้วเนาะ
ครับ มันจะแปลกไปนะครับอันนี้คือเป็นสูตรที่ทำปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสูตรนี้นะ เพราะว่าจริงๆก็เหมือนใส่ตะไคร้ไม่กับยาย
เปิ้นมาใส่ข่าตะไคร้นะ
ครับ
แล้วเปิ้นจะมีผงอ่าสีแดงๆส้มๆใส่เนี่ยแต่ยายบ่มียายบ่ฮู้จัก
ครับ
ยายจะใส่เป็นไอ้ผงขมิ้น
ผงอะไรอย่างกับโอ้โหเนี่ยเป็นเป็นของพม่ากะยาย
เป็นบ่ฮู้นะ เป็นของอย่างฮู้เปิ้นว่าเอาใส่หมูไอ้ใส่จอหมูเนี่ยอ่ะ
อืม
แต่ยายก็มามาได้ซื้อมาลองพอเนาะ
ไม่ใช่แบะแซ่ที่เปิ้นเอามักเป็ดนั่นกะยาย
บ่ฮู้เนอะมันเป็นผง สีเหลืองๆสีอ่า มันออกจากส้มๆก็มีนะ
อืมคล้ายๆผงมัสลาเนาะยายเนาะ
นั่นละอ่า
อืม
อ่ายายขอเกลือหน่อย
อ่าจากนี้ใส่เกลือเข้าไปครับผม
เกลือเนาะ
อืม ใส่เกลืออะไรทำไมเข้าไปครับ
อ่า
เจ๊เกลือทำไม อืม
แล้วก็ชูรสให้หน่อยเนาะ
แล้วก็จากนั้นก็ผงชูรสครับผมใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ครับผม
ชูรสเขาใส่ให้หน่อยเนาะ
ครับใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลาย
อืม
ใส่หมดสองแซ่บ <laughs> คนไปเรื่อยๆครับห้ามให้หม้อไหม้ครับต้องใช้ไฟอ่อนๆครับ
อืมพอแล้ว
อืม แล้วก็ต้องคนบ่อยบ่อยๆนะครับคนคนคนเอาจนน้ำหมูแล้วก็น้ำอ่ามะเขือส้มเนี่ย ให้มันออกมาครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละเนาะยายเนาะ
เนี่ย
ไฟอ่อนๆใจเย็นๆครับจากนั้นเรามีเตาถ่านสำรองไว้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งเตาถ่านครับ
เดี๋ยวเขาไป เดี๋ยวเขาไปตั้งเตาถ่านตั้ง อันนี้แหะไฟอันนี้มันแห้ง
ครับ มัน
แล้วหม้ออันนี้มันฮ้อนโวยเนาะ
ครับ หรือบางท่านใจฮ้อนก็เอาน้ำใส่เข้าไปเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเอาน้ำใส่ไปปุ๊บรสชาติเปลี่ยนครับ พอรสชาติเปลี่ยนแล้วมันจะบาลำเนาะยายเนาะ
ได้อยู่บางคนก็ใส่อยู่ใส่น้ำไปน้อยใส่หม้อ
ครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ
อ่าไอ้หม้อฮื้อมันไหม้ก้นอ่ะ
ครับ อืมดู น่ากินขนาดครับ อืม
มัน
จากนี้ก็รอเซตตัวแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตั้งเตาถ่านแล้วก็ค่อยเอามันอลูใส่ครับ เวลาแล้วเนาะยาย
ใส่ได้เลยเนาะ
ใส่มันอาลูลงไปครับผม ขอมีส่วนร่วมเลยนะครับ <laughs> ม่วนนี่ครับโกนอันนี้ <laughs> ใส่หมดได้หน่อยยายเนาะ
ใส่หมดละ
มันอาลูนี่สังเกตนะครับยายจะใช้แบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ชิ้นใหญ่ๆเพราะมันอ่าถ้ามันสุกแล้วมันเปื่อยมันยุ่ยออกไปเลยเนาะ
ครับลูกหนึ่งผ่าประมาณแบ่งสี่ครับผม
แบ่งสี่ถ้าลูกเล็กก็สองเนาะ
ครับมันจะลูกไผ่นะ
ถ้าลูกมัน
<laughs> ประมาณประมาณนี้ครับ
อ่าลูกน้อยๆนะนะอืม
เพราะมันมันเปื่อยไวเนาะ
มันเปื่อยแล้วเนี่ยคือน้ำแกงหอมมันหนัวดีลำมันหอมตัว
ครับ อืม หม้อนี่ต้อง
แต่เขายกไปตั้งอ่าเตาโลได้แล้วเนาะ
ครับจากนี้ก็ใส่เอาไปตั้งเตาฮังโลได้แล้วเนาะหรือว่าเตาอังโลนะครับหรือว่าเตามหาเศรษฐีนั่นแหละเนาะ
ทานยังมาเถอะ
ไปยกไปเลยครับนี่ก็เอามาตั้งเตาถ่านแล้วนะครับกับวิวบรรยากาศร้อยล้านดู <laughs> แม่นกับยาย
<laughs> แม่นแล้ว
<laughs> โอ้หอมหอมครับท่านผู้ชม
มันหอมเครื่องมันเนาะถ้าเราได้ไปคั่วหอม จะพวกเราว่าเจ้าหอมเนาะเจ้าหอม
ครับ กระเทียมเจียวเนาะ
กระเทียมเออแล้วก็อ่า หอมแดงอะนะหอมแดงหรือว่าหอมแขกอะนะเอาไปคั่วให้มันหอม
ครับ อ๋อเพื่อจะมาโรยอีกครับ
ใช่ที่เขาคั่วตะเกีย
อ๋อครับ
แต่สำหรับสูตรที่เปิ่นคนไตแต่นี่เปิ่นจะมาคั่ว
อ๋อเป็นบอกคั่ว
อืมเปิ่นจะเอาใส่สูนกันหมด
อ๋อคล้ายๆคั่วแขกเนาะ
สูนกันหมดเออ เหมือนกับไอ้แกงฮังเลอะ
ครับครับ
เปิ่นเอาคั่วสูนกันหมดแล้วก็เอาไปตั้งแล้วก็กลนกลนกลน แต่ของยายนี่ซ้ำยายจะว่าต้องการอันหอมกระเทียมเนี่ยกระเทียมหรือว่าหอมเออนี่มันหอมหอมเขาคั่วให้มันหอมหอมแล้วเขาเอาจีนเอาอย่างลงนี่มันจะได้ความหอมขึ้นมาหน่อย
อ๋อต้องการกระเทียมนี่นะครับ ครับ อันนี้คือเป็นสูตรประยุกต์แล้วนะครับบอกไว้ก่อนนะ
ยาย ยายเอามาแปลงตามมันสูตรที่บ้าของยายเนี่ยเนาะ <laughs> แล้วก็ลำเห็นน่ะ
<laughs> สวัสดีบ้า ตายแล้วอีอีคนกินจะเป็นบ้ากันนะครับ <laughs> อ๋อ
บ่เป็นยายกินมาละ ยายกินมาในโอ้เกือบจะสิบปีแล้วนะ
ครับ
สูตรอันนี้นะ
คือยายปรับเปลี่ยนสูตรนะครับ
น่ะ ยายอันที่ที่ไหนที่มันจะหอมหรือว่ามันจะลำเขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆอะเนาะพอมันจับปากสูตรนี้ยายก็เลยเอาสูตรนี้เนาะ
ครับ นี่นะครับ อันนี้ตั้งแผ่นเมินก่อนนะครับยาย
เมินกะเมินจนไอหมูนี่นะเขาเอาอันจ้อน
อ๋อ
ตักกินได้เลยบ่ต้องได้อัน
อืม คือต้องเอาเปื่อยแบบประมาณเกือบตุ๋นเนาะ
เนี่ย เปื่อยเหมือนกับเขาตูตุนนะไส้อะ
อ๋อ
เปื่อยอย่างนั้นอะเนาะ
โอ้ใช้เวลานานครับท่านผู้ชมเมนูนี้
นะกะเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
ครับ ปะอันเดียวเขาอย่าคำคนไปเรื่อยๆกันเนาะแล้วก็รอเวลาครับผมถ้าถึงเวลาแล้วก็ ได้ละเนาะ
<laughs> ไปวัดก่อน
<laughs> ไปวัดก่อนเนาะ
อืมเอาไปวัดก่อน
โอ้นี่ครับ ตอนนี้เติมน้ำเข้าไปครับผมแล้วก็
มัน
ยายใส่ยอดบะกอกตอนไหนโอ้โหผมมาตานได้ดูครับ
ใส่เออ ใส่ให้เอามายายก็ใส่เลยนี่ยอดมะกอกเนาะเนี่ยจะเป็นยอดมะกอก
อ๋อ ครับ
ถ้าเราใส่ยอดมะกอกลงไปมันจะหอมหอมหอมมันเหมือนเราใส่อันมะกอกลงไปนะ
ครับอันนี้ต้องตุ๋นเนาะจนน้ำ
ตูนจนมัน
หวดไปอีกรอบหนึ่ง
แม่นอันอันนี้มันยัง
มันยังไม่ค่อยเปื่อยเนาะ
ยังหมดเปื่อยเลยมันเหนียวอยู่เนี่ย
ครับ ต้องต้องรอให้เปื่อยเนาะ
ขนาดไอ้ อ่า ขนาดตั้งจัดมือแล้วเนี่ย
ตอนนี้ตั้งไปประมาณชั่วโมงนะครับ
ต้องหมั่นโกน ต้องหมั่นโกนเนี่ยเนี่ย
เล็ดเด้อ
เนี่ย
ผมไปซื้อโซดามากำเดียวบ่ได้นะ
เหนียวอยู่ มันเหนียว
ซื้อโซดามา
<laughs> มันเหนียว
ก็ก็ใส่แฮมก็
อ่ะใส่แฮม
อืม
เออพอละก็ไม่ใส่หม้ออีเดียวถ้าน้ำนั้นงวดลงไปนี่ก็อืมเสร็จ
จากนี้เดี๋ยวต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็น่าจะได้แล้วเนาะ
อืมน่ะ มันก็
เอาจนน้ำงวด
ยายเนาะ
น่ากินขนาดไหนคะ
อืม
ไปวัดนี่โอ้
อ๋อ
หอมหอม
หอมเราต้องแบ่งไปวัดก่อน
แบ่งไปวัดเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วจากนั้นเขาก็เอามาจิ้มเนาะ
ครับ เป็นยังครับหัวหมูมีอยู่ยายเมาก็ได้นะ หัวหมูต้มแซ่บ
<laughs>
ต้มแซ่บกะเออต้มแซ่บ
<laughs> ต้มแซ่บหัวหมูอันนี้เอาไปวัดมดก็ได้ครับ
เป็นอย่างเนาะ
ครับ
ต้องมันโกนทำอันมันไหม้โกนแต่กี้ยายลืมไอ้ กำเนี่ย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 
ครับโอ้มันไหม้ก้นเนาะ
มันไหม้โวย อืมน่ะไหม้โวยเขาต้องมันโกนเนี่ยโกนมันเนี่ย
ต้องหนังโค้นเหมือนไปเที่ยวน้ำปูเลยครับท่านผู้ชม
แม่นแม่นละมันได้มันไหม้
ครับอืม
อืม
ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มตึงๆตั้งๆส่งท้ายแล้วหน่อยไงเนาะ
เอาฝาหม้อฝาหม้อน้อยไปแล้ว <laughs> ฝาหม้อน้อยไปแล้วเนี่ย
ยายอันก่อนเนี้ย <laughs> ปลา
<laughs> ปลาอันเดียวต้มไว้ก่อนนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ปลาบอมปืนกันต้องห้อย
ครับยายเอาไปใส่หม้อนี่ตุ๋นไว้เนาะยายเนาะ
ยายใส่หม้อนี่ตุ๋นห่อหม้ออันนั้นมัน น้อยแล้วก็มันติดหม้อไหม้เนาะ
ครับ
แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนหม้อ
อืมอันนี้คือซุกแล้วครับผม
มันจะสุก สุกแล้วเนาะ
ก็เลยต้องมาตักใส่ในถ้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งไปวัดด้วยครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้นั่งกินให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนอะอาจจะแค่ชิมชิมครับผม
เพราะว่าเขา เพราะว่าเขาอันเนี้ยกับเข้าไปวัดเนาะ
ครับอันนี้เป็นอาหารเอาไปถวายพระพรุ่งนี้นะครับ อ่าหรือว่าภาษาเมืองพ้นท้องเอาไปตานขันเข้าครับผม
เดี๋ยวลุงพูนก็ใส่ถ้วยจิ้มอย่าหน่อยก็ได้
ครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่ถ้วยชิมแค่ชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ต้องแบ่งไปวัดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาชิมครับรอมันเย็นดีๆก่อนครับค่อยมาชิมนะ
แบ่งไปวัด แม่นละ ฮ้อนขนาดเลยเนาะ
ครับโอ้ดูเป็นจะได้พ่อง น่ากินขนาดนะครับ นี่มาแล้วครับ ถึงเวลาชิมกันแล้วนี่เป็นจะได้บ้างครับอันนี้คือจอเนื้อหมูนะครับนี่สีมันแกงฮังเลนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือยอดมะกอกนะครับ แล้วก็นี่เป็นมันอาลูนะครับอืมกินกับบรรยากาศยามเย็นครับนี่เป็นจะได้บ้าง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนาะส่วนฝั่งทางนี้ครับ นี่ฝั่งทางนี้พระจันทร์ขึ้นแล้วนะครับ พระจันทร์ขึ้นแล้วครับเต็มดวงแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนครับ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงหัวค่ำนะครับ ที่บ้านยายคำเนาะ อ่าถ้าใครมาพักก็จะได้วิวประมาณนี้แหละครับเวลาชิมหมูของเราแล้วครับ เมื่อกี้ชิมไปละมุมภาพมันไปได้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วที่บ้านยายคำเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาชิม อ่าหมูให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันเนาะนี่เป็นไงบ้างครับ ร่องรอยความเสียหาย <laughs> กินกับยอดมะกอกนะครับ อืม ยอดมะกอกสดๆกินกับอันนี้อร่อยครับ จอเนื้อหมูนะครับ รสชาติมันจะคล้ายๆแกงฮังเลเนาะแต่ก็มาถึงขนาดนั้นครับกินกินเครื่องเทศมาได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง รสชาติคนละแบบกันครับ นุ่มละลายในปากเลยครับ แซ่บมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะครับ ที่บ้านยายคำเนาะตอนนี้พระจันทร์ก็เต็มดวงแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปวัดกันนะครับ แล้วก็ อาจจะเก็บบรรยากาศช่วงที่เราไปวัดกันสักน้อยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เผื่อท่านผู้ชมที่อยู่เมืองนอกเปิ่นมาได้ไปวัดไปอย่างนี้ครับเนาะ แล้วก็จะมาแจ้งว่า เดี๋ยวลุงพูนจะมีแผนการเดินทางไป ต่างจังหวัดครับผมนะ คือไปออกทริปแหละ คืออยากอยากออกไปเอี่ยวครับผม ช่วงหน้าฝนเนี่ย จังหวัดที่ผมอยากไปที่สุด ในชีวิตของผมนั่นก็คือ จังหวัดน่านครับผมอาจจะเอามอไซค์ไปครับผม เอามอไซค์ไปเลาะถนนเส้นพร้าวแล้วก็มุ่งหน้าสู่ ทะลุออกเชียงรายไปหน่อยแล้วก็ พอพะเยาแล้วก็น่าจะไปที่น่านเลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆนะครับผมอ่า อันนี้แจ้งกันไว้ก่อนนะครับเผื่อว่า เอฟ ซี ทางจังหวัดน่านเพื่อจะได้ดูแลผมหน่อยเนาะ <laughs> นั่นแหละครับอ่า อันนี้ลองมาชิมมันอาลูสักหน่อยครับผม ผมไม่ได้ตักมาเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเอาไปวัดนะครับแต่นี่เป็นแบ่งมาแล้วนะครับอันส่วนที่เอาไปวัดยายคำตักไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เป็นส่วนที่ผมเอามาชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเฉยๆครับนะ มันอาลูอร่อยครับ นุ่มหอม ก็เดี๋ยวลาท่านผู้ชมแล้วเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้าเราจะไปวัดกันแล้วก็จะเก็บบรรยากาศภายในวัดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ อาจจะมีอย่างมาทำกับกับข้าวแล้วก็อาจจะ เดินทางเลยก็ไม่แน่ครับผมอาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะวางแผนในอย่างหลายๆอย่างอยู่นะครับผมก็ได้เจอกันคลิปหน้าดีกว่ารอลุ้นครับว่าลุงพูนจะไปที่ไหนกันต่อก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ